ลงไปเลยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห เล่นเหมือนเด็กเลยครับผม เอาจัดเต็มที่เลยครับช่วงเช้านี้ครับผมบรรยากาศดีๆอาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนครับผมเอา เอาเต็มที่ไปเลยลูกสาว เอาเลย โอ้โหขึ้นน้ำดูครับดูขึ้นน้ำ ไปมอมแมมกว่าเดิมอีกอ่ะถอยถอยบ้านอย่างเดียวเลย ไม่เอา จะกลับบ้านอย่างเดียว โอ้โห ไม่อาบก็ไม่ต้องอาบ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้ากับ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ครับก็พาขมื่นมาอาบน้ำล้างหน้าล้างตาครับสำหรับเมื่อคืนที่เขียนหน้าเขียนตาไว้ครับผม เอาเอาเอา เอาทำอะไรนะ เอ็นดูครับผมไม่มีเสาถูครับผม มาถูกองดิน ก่อนจะลงอาบน้ำครับ ช่วงเช้าๆครับผมบรรยากาศดีๆนะครับโอ้โอ้ อะไรติดงานอ่ะ อู้แทงดินเข้าไป เบนไปอาบน้ำก่อนเร็วอย่าเพิ่งไปเที่ยวดูเอ็นดูครับผมดูแทงงาครับผม เฮ้ยไม่ใช่แทงงาแทงดินครับงาเสียบเข้าไปที่หญ้าเลยไปเฮ้ย หล่นแล้วไปเบน อาบน้ำก่อนเร็วเบน เฮ้ย ลงไปลงไปเร็วลงไป ลงไป ลงลง เฮ้ยลงไป ลงไปลงลงไป ลงไปคือคักแน่นอนครับผม ลงไปเบนไป เบนไปเบน เอาเอาเล่นเหมือนเด็กเลยครับผมทีนี้เอาแล้ว เอาแล้ว เล่นเหมือนเด็กเลยครับ น้ำครับ ถอยมาถอยถอย มามามาลงมาลงมาเบ้ลงมา ลงมาลงลงมา มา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  ลงมา มาลงมา มาลง ไปแล้วครับไปแล้ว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 โอ้โห คือคักใหญ่เลยครับผมมาไปตอนนี้จากสี่สิบสามเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบสามเอาไป ยังสาวๆอยู่เลยไป หรือว่าจะเป็นสามขวบเหมือนตูลูไป ไปลูกอาบน้ำกันลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามามาลงมาแล้ว อาบน้ำก่อนแล้ว แน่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  ถอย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  มาเร็วมาเอออาบน้ำช่วงเช้าก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวมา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 แน่แน่ ดูครับจะลงตรงไหนดีครับ มามาลงมา มาเร็ว ตอนนี้ก็นะครับน้ำก็ยัง ท่วมอยู่ครับผม ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะคุณหญิงเนาะ ลงอาบน้ำก่อนเร็ว ไปเลย เอากระโดดเลยหนึ่งสองสาม ไป กระโดดเหมือนกบเลย ลงไป ลงไปเลยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห เล่นเหมือนเด็กเลยครับผม เอาจัดเต็มที่เลยครับช่วงเช้านี้ครับผมบรรยากาศดีๆอาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนครับผม เอาจัดเลยทำมือ เอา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  เล่นแป๊บเดียวขึ้นมาทำไม กลัวบ่ อย่าเพิ่งไปถอยก่อนลงก่อนลองลงอีกครั้งหนึ่งครับผม จะลงหรือไม่ จะลงหรือไม่ไป ลงไปเลยหนึ่งสองสาม โอ้โห อึบ บึบบับ เฮ้ย เฮ้ย แทงเข้าไป เอาเล่นดินเข้าไป นี่ครับผมตอนนี้กลับมาเป็น คำหมื่นสามขวบแล้วนะครับ เอา ด้านหลังยังไม่เปียกเลยครับเหมือน เอา เอาเต็มที่ไปเลยลูกสาว เอาเลย โอ้โหขึ้นน้ำดูครับดูขึ้นน้ำ ไปมอมแมมกว่าเดิมอีกอ่ะถอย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 นอนลงดีๆนอนลงนอนลงถอย นอนลง ถอยไปถอย อึบ ไม่สะอาดเหมือนเดิมครับ ยิ่งหนักกว่าเดิมเมตอนนี้มาถอยถอย มาถอยถอยถอย มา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  โอ้โหดูไม่ได้เลยทีนี้สภาพ เราจะเอากลับบ้านก็จะลงน้ำอีกครับ ไปแล้วเต็มที่ไปเลย ไป ชอบยังไงไปอย่างนั้นเลย ลงไปถ้าจะลง ลง ไปกระโดดลงไป เฮ้ย เอ้ย เออเต็มที่ไปเลยครับ โอ้โห รอบนี้เต็มที่ครับรอบนี้ปล่อยให้อิสระไปเลยครับตอนนี้หลังเปียกแล้วนะครับเออตื่นขึ้นมาทำไมเป็นอย่างนี้มุดขึ้นมานี่ ดูครับมาอาบน้ำหรือว่ามาเล่นโคลนนี่ ไปเฮ้ยกลับบ้านเร็ว เฮ้ย เพราะเราไปทางนั้นไม่ได้ครับผมเขาดัก เขาดักตาข่ายครับผม เดี๋ยวจะเสียหายครับผม เออดูเนื้อตัว มอมแมมกว่าเดิมอีก ไป ไปเร็วกลับบ้านเร็ว ไป มา มา เดี๋ยวต้องล้างตัวก่อนเข้าบ้านนะครับผมถ้างั้นไม่ได้ แล้วคนก็จะถามว่าไปอาบน้ำหรือว่าไปเล่นโคลนมาทำไมมอมแมมจังเลย ไปแล้วเดิน ไปแล้ว เออไปเฮ้ ไป เฮ้ เห็นไหม ไปอีก เอาแล้ว เอาแล้วน้ำกระจายไปแล้วไป ลงน้ำอาบอีกก่อนล้างตัวก่อนลูก ต้องล้างตัวก่อนครับผมจะได้ล้างหรือเปล่าไปเบนลงไป เบน เบน ลงอาบน้ำก่อนลูกเบน เบนเบน เบนลงไปลงลง ลงไปเฮ้ย เบนลงไปเฮ้ย ลงไปเบนถอย เบนลงไปเบน เบนลงไปเบน โอ้ เอาแล้ว เบน เบนไปเบน ลงไป ลงไปอาบตัวล้างตัวก่อนเบน เฮ้ย ลงไป เอาอีกแล้วดื้ออีกแล้ว ไม่ฟังอีกแล้วเฮ้ย ถ้าได้ร่าเริงแบบนี้ครับผม ก็จะเป็นตัวของตัวเองนะครับเฮ้ยลงไป ลง ลงไป ลงไปเออลงไป ลงไป ลงไป ลงไปลงเฮ้ย ไม่ต้องร้องลงไปดิดิ อย่าเถียงลงไป ลงไป ลง แน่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 เบน โอ้ โอ้ไม่เอาครับจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย ไม่เอา จะกลับบ้านอย่างเดียว โอ้โห ไม่อาบก็ไม่ต้องอาบ จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับ คิดถึงน้องแล้ว อาบเสร็จเรียบร้อยครับ ดูสภาพ สภาพก่อนอาบกับหลังอาบนะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับผม วันนี้ก็พาขมื่นมา ผ่อนคลายให้มีความสุขนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำหมื่นด้วยครับดูครับ เนื้อตัว ไม่ได้แตกต่างจาก ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ อาบน้ำช่วงเช้าก็เหมือนไม่ได้อาบ ทั้งงาทั้งอะไรติดดินไปหมดเลย ทุกคน ไป กลับบ้านเราคำหมื่นเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ